ใครเร็วสุดปัง
ก็แบบไม่ได้เจอคลาสสิกเลยพอเธอเล่นคลาสสิกปุ๊บเจอทันที
อัดคลิปแล้วเด้อ
ก็จะเห็นว่าคลาสสิกที่
ปักวอด
รอด
จะเก่งมาก
โอ้
โอเคอ่ะกดผิด
เสียงโบนี่ทำไมกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว
อ่าเสียง
ฟังเสียงโบนี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ
เอาเหรอมา มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ ฟังออกละ
เออเสียง
เมื่อกี้แค่ไวเปลี่ยนเปลี่ยนไวไปเปลี่ยนเน็ตมา
ระวังนะคะเสียงเขาคลิปหมดเลย
อืม <laughs>
โอ้ยโคเว่นเลยปะ
เน็ตหล่อนก็ตัดค่ะ ตัดคลิปส่วนที่ไม่สำคัญออกไป
น้องเน็ตเน็ตไม่เคยตัดคลิปค่ะ
เออ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าฉันลงคลิปโสด
แท่นเดี๋ยววางแท่นบูชาก่อน นี่
เออ เอาของเจมันมันไม่มีอีกาขึ้นเหรอ
แน่
นี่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 ดูนะดูนะ
ใครแทงคีบวะเอากูเนี่ย
ก็คือฉันต้องเวเข้าเข้า
เน็ตเน็ตอย่ายืนแทงเน็ตอย่ายืนแทง
อ่าไปแล้วค่ะ
ถอยเน็ต
เน้นมานี่เลย
ล่างอ๋อฉันเจอโอ่
เจอใครอ่ะเจออีเซตยอมว่ะ
อ้าวพลาดพลาดทีไปหมดเลย
หลอดอัพ skill อะไรนำเจลูก
สองสอง
อีกระเทย
อ่าสองอะจะสองจะพริวและมีประโยชน์แต่หนึ่งจะแรง
ระวังในทำไม่ได้อัพให้หรอก
ไม่แต่จริงอะถ้าอัพที่แรงที่สุดคือสามเว้ยเจลูแต่มัน
อุ๊ยขอโทษ
อ๋อ
ยาก
โอ้ยเกลียดอีเหี้ยเนี่ย
สามอัพแล้วแรงสุด
ทำอะไรกับมันได้บ้างอะ
สองอัพแล้วพริว
เกลียดอีวิญญาณจังเลยอ่ะทำอะไรกับอี
แต่อัพสองก็ดี
อีวิญญาณนี้ได้บ้างอ่ะมาดาม
เราอัพหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะนามเจออะไรนะเน็ตนามิเหรอ
เจอ
เซตกับคาริต้าเนี่ย
เออเจออี
อ๋อ
อีวิญญาณหอกหักเนี่ย
อ๋อมันจะกระโดดกระโดดอะแต่มัน ทำยังไง
โอ้ยตาย
ระวังในระวังนะครับ
ได้เหรอ ผลมันเนี่ย
โอ้
อ่า
ถ้าเกิดแต่ไม่ต้องบ่อยนะเวลาเวลามันโดดเวลาถ้ามันโดน slow อ่ะมันจะมันจะโดดช้าลงหล่อนก็ฝนใส่มัน
ตายแล้ว อ่าฮะ
ไม่ฝนแล้วค่ะมาดามตุยก่อน
ตาย
โอ
โอ้ย้เอาแล้วเอาแล้ว
ตุ๊ดเด็กเราเจอใครอ่ะเราเจออีเหลียวเหรอ
เนี่ยจะแบบเนี่ยไอ้วงวงเห็นป่ะเมื่อกี้
สีอันนี้
เราจะกดเราจะ skill ใส่มันแรง
อ๋อฉันยังป่า ยังป่าตัวนี้ไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อืม อืม หลอดอัพสามนำก็ได้จะแปลงเวลาโดดโดดไปฆ่าแล้วจะได้โดดออกได้
ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย
หมายถึง
เนต
อีกระเทยนี้ไม่หยุดเลย
โอ้ฉันจะตายไปเนี่ย วันนี้ว่าฉันจะตายหรือฉันจะรอด
ตายตายหนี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 ตายตาย
ไปดูนะอ๋อ
เอ้ยตายรอดว่ะรอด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  ขอโทษขอโทษ
จะตายตรงนี้แหละจะตายตรงนี้แหละฉันจะตายตรงนี้แหละ
อาฮิว
skill สองมันดูดเลือดนะโดนหลายตัวยิ่งมัน
รอดแหละ
ใช่ใช่
ดูด
เออ ที่กล้าที่กล้ายืนอยู่เพราะว่าพยายามใช้ skill สองอยู่เนี่ย
อาดีปะเมื่อกี้ไม่ได้กรีดเพราะอะไรนะหันไปเลนบนแล้วอีนั่นมันอยู่พอดีแล้วว่ากรีดตกใจ
คือแบบผิดแผนเลยไปเอาเต่าไม่ทัน
จริงๆยังไม่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้แต่มันไปเอาเต่าก่อน
วะ
เต่าอีพีมันเยอะ โดดแล้วมัน ทีโม ใครเล่นทีโมกระเทยน้องโอเหรอ
เออ
ใช่
มีอยู่ตัวเดียวแหละ
อุ้ยเหลียวเหลียวมานาหมดแล้วนะเนี่ย ทำทำอะไรน้องโอไม่น่าได้แล้ว
โอ้ยไม่ชอบอีตัววิญญาณนี่เลยอ่ะฉันจะฆ่ามันยังไงอ่ะ
เนทอย่าใช้ท่าต่ำพร่ำเพรื่อสิหล่อนมานาหมดเร็ว
ถ้าสามใช้เวลาบวกก็พอเนี่ยเวลามันกระโดดมันจะกระโดดช้าลง
มานาหล่อนจะหมดเร็วมากๆเลยอะ
เน็ตเน็ตน้ำมามานาหมดแล้วน่ะ
ลืมอ่ะลืมว่า skill มันติดคีป
เน็ตมีฟอร์จูนนะหล่อนดูนะเวลามันมันจะมีคีปตัวหลังอ่ะถ้าหล่อนใช้ทัก skill หนึ่งใส่แล้วคีปตายอ่ะกระสุนมันจะเด้งไปแล้วมันติดคีปด้วย
กล้าเหรอฮะ ฮะ
อุ้ยอุ้ยรอดเลล่างอ๋อ
นี่กลับบ้านไปก่อน ก่อนก็ได้
เลล่างกลับมาแล้ว
กลับบ้านไปก่อนก็ได้ไหม
ไม่ไม่กล้าไม่กล้าไอ้นั่นเหลียวแป๊บนึงนะ อ๋อ
ค้างที่
อ่า
โง่
เกิดต้านยังจะลูกเลยบอมเกิดต้านยัง อัพสองดำมาตัวแกงไวด้วยมันจะไว
ใกล้แล้วมั้ง ของนางใกล้แล้วมั้งเกินต้านอ่ะ
ไม่มีมานาถ้ามีมานาสู้นะ
อันไหนวะอยู่ไหนวะ
อ๋อเจ๊แปมมอลเตอร์ไอ้ตัวเนี้ยตีลูกมันก่อนนะ
อ่า
อ๋อโอเค
ใช่ นอกจากตัวที่มี skill หมู่ก็จะตีแม่แต่ถ้าอย่างนี้ตีลูก
เลยเยอะจะเกิด เออคือ นะคาริต้าเลยถึงได้ลงนรกแน่ค่ะ
อยาก อยากได้อติแล้วอะ
ไปเร็วนี่เดี๋ยวเขาจะกลับเออไม่ต้องแล้วนะ
อันไหนอยากดูเซรูหลวงอ่ะ เธอแต่คาริต้าแอบฆ่ายากนะตัวมันไวระวังนะ
เต่าตรงนี้หายไปแล้วเหรอ
นี่ก็ต่างเออ
ไปแกงสีให้ให้
โอ้
เดี๋ยวห่าง
เซรูเซโต้จ้ะ
มานานางหมดแล้วนะมันไม่กลับบ้านนะ
อืม
แล้วเหลือมันใช่มานาวะ
มันไม่เห็นใช่ป่ะเวลาวงขึ้นอ่ะ
ระวังเน็ตระวัง
ไม่เห็นไม่เห็น
ถึงก็แฟดเลย
เน็ตกลับบ้านก่อนนะไปเอาของ
อืม
ถึงก็แฟดเลย
เจลูกมีท่าหกนะ
เอาของก่อนนะคะ อ่ะทำไมฉันไม่กลับบ้านล่ะ
คีตีอ่ะ
มี
ถึงก็แฟดเลยนะคะนั่นก็เทย
อืมอุตส่าห์แปดอ่ะ
ขอถ้วยก่อน
อาจจะแบบแฟลตเข้าไปอย่าง
อีกระเทย
เดี๋ยวไปแค่ให้แป๊บนึง
สวย
อุ้ยหลอดจะทำ double shot ได้ด้วย
ๆหล่อนคะต้องการความช่วยเหลือค่ะ
เออ
มาแล้วมาแล้วเรามาแล้ว
อยู่ตรงนี้สองตัวค่ะ
อีนั่นแน่เลยอ่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เนี่ย
ใคร
คาริต้าก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
ตอนห้ามันอยู่ตรงนั้น
อ่ะไม่รู้เลย
กระโดดกระโดด นะครับ
อืม ฉันออกไปเต้นให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปไป
อ่าล่าสุดเสียงเด็กร้องแล้วมาแล้วมึง
ถ้างั้นพวกเธอต้องคอยระวังป่าฉันไว้ด้วยนะเพราะว่าอีพวกนี้มันชอบมาขโมย
มันกลับแล้ว
อืม
ฉันเห็นใครมาทางเนี้ยที่รัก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 มันมามันมามันกลับมา
อ่ะ
อีคาริสตา
เนี่ย
ระวังล่ะ
สุขีแล้วนะคะโยมเด๋อ
ไม่ได้นี่ แปดก่อน
เจลูลงมาเร็วเจลูลงมากิน
น้ำ
ดูเจะแบมสู้ได้
ตายแล้วเจลูก
เจะแบมเจะแบมเอาเลยเอาเลยเจะมาฆ่า
โอ๊ย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
มันฆ่ามันฆ่าเออ ว้ายอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งเออ
เออ
แรงมากแรงมาก
แบบ
ไม่ปังเลยอ่ะ
มาทำอะไรมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
มามันมามันมาฆ่าฉันกับพี่โอมไง
ไม่มันมันมามันมากวนป่าฉัน มันจะไม่ให้ฉันได้ป่าเมื่อกี้
กันทอยอุ้ยน้องโอฟาร์มทีมเยอะนะเนี่ย น้องโอระวังหกนะคะหนูจะขึ้นไปข้างบน
ขอปักก่อนก่อนนะตี
ยังไม่เอาละกัน
อ๋อนี่ของผมเลย
จุกกีมากอีเหลียวก็คือ
ปักวอร์ดตรงตรงมังกือให้ดูให้ให้หน่อย
จุกกินค่ะ
อ่า
ปักให้
แหมมาอยู่ข้างบนนะอีพวกนั้นนะ
ปักตะไคร้ค่ะตะไคร้ตรงนี้ก่อน
เกลียดอีวิญญาณนี่จังเลยอ่ะใครชนะมันวะอยากรู้จัง
เจลูไงคือเจแบมก็ชนะ หล่อนก็ชนะนะเอาจริงๆเนี่ยหล่อนหล่อน double up ใส่อีไม่เด้งอ่ะเลือดอีค่ะแรงมาก
นี่ไง
บอดี้สมมติฉันทำอย่างเงี้ยฉันควรจะซื้ออันนี้เลยหรือฉันควรจะซื้อสองอันนี้ก่อน
เงียตีแล้ว
เอาสตาร์ทให้หน่อยดิ
เออดาบแดงไปเลยดาบไปเลยแล้ว
ไป
อ๋อ
เต็มไปเลย
หนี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 ไปนะ
ระวังเสกด้วยพี่โอม
โอ้
นี่
เกิดมาเจลูเท่าไหร่ละ
เราพี่ไป
สี่ศูนย์แล้วค่ะ
ไปค่ะ
ให้กลับมาเออ
ที่น่าซื้อก็คือเลนเลนล่าง
รู้สึกมันจะรู้เรือบองหลับกินยากปะ
ค่อนข้างแบบตีปกติมันช้า
แล้วเบาด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก่อนอีคาริสตาค่ะเจอกูแน่ มันชื่ออะไรนะ
น้องเอามาเอาอันนี้กันดีกว่า
ไม่ตาม
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่อคาริสตาป่ะ ขออนุญาตอ่านชื่อก่อน
แต่
ฉันให้มันหันหลังให้
ตัวไหนคะคาริต้าค่ะ
เออเออใช่คาริสตา
คาริต้ากับเซต
คาริต้าคาริต้า
จะเรียกว่าฉันจะเรียกว่าอีหอกสามศอกค่ะไปเร็ว
กดผิด
ปากปอดแป๊บนึงนะ
สวยมาจากไหนคะอีอีสคาริต้าหือ
คาซิกทีมนู้นออกไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวฉันเอาไอ้นี่ไปช่วย ไปช่วยเลนเลนล่างเดี๋ยว
ไม่แปดไปแล้วค่ะโอ้
เป็นแฟนเลยเหรอ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเจ้าเฮ็ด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 เจ้า
คิว ว่ายมาข้างหลังข้างหลังนี่ข้างหลัง
ไอ
หนีก่อน
นี่แล้วเด้อ โหตอนหลัง ไม่น่าออกไปไกลเลย
คาซิกมา
หนูรักพี่นะคะ พี่เห็นหนูเหรอ
คาซิกเวลเจ็ดแล้วเหรอ
เน่แหละ อ๋อ
ไม่เข้าค่ะ
ทำไมอ่ะโอ้ทำไมต้องมาเจอตัวเกินต้านด้วยเนี่ยโอ้ carry ดีๆมีก็ไม่เจอทำไมต้องมาเจออีตัวหอกอีตัวหอกปีด้วยเนี่ย
เอาจริงๆนะเดน คาริต้ามันไม่ค่อยเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้แต่ก็เก่งอยู่นะแต่มันตีแรง
อุ้ย อ๋อตกใจ
มันมีท่าดึงหอกด้วยอ่ะ
เจลูเจลูระวังคาซิกอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ เราอัปเกรดอะไรไปอ่ะเจะแปมอัปเกรด ulti เหรอ
ท่าสาม
อ้าว
อ๋อ
มาตายเข้ามาตาย
หายไปละ คาซิกหายมังกือว่าวะช่วยช่วยช่วยเดินออกมาหน่อยเดินออกมาหน่อย
ใช่
อืม
อ่ะแล้วพอจะเดินออกไปใช่ไหมฉันก็จะตายเชื่อไหม
แล้วมังกรเลยไปไป
หล่อนเดินไปก็ได้บางโอ้หล่อนมันนั่นน่ะ นั่นแหละ
โอ้โหทุเรศเนี่ย
skill สองที่ไปหันไป skill สอง
โอ้โห
โอ้ อยู่กัน
มีวอลมันอยู่กี่วีวะ หมดแล้วใช่ไหม ฆ่ามันดิ อ่ะเดี๋ยวกูดักตรงนี้ก่อน
คาซิกหายอ๋อคาซิกอยู่ตรงนู้นโอเค งั้นขอไปฮิวจากคีแป๊บนึงทันปะวะ
อ่า
โออยู่กับน้องโอไปหาเทโร่
ไหนๆก็ไหนๆละอันนี้จะหมดเวลาละได้ค่ะ
ในป้อมเลย
อุ้ยเหลียวกลับบ้านอ่ะ
อ่า เล่นตัวนี้แล้วหายใจไม่ทันอ่ะ
ใช่มันมันต้องไวใช่ไหม เลยวางไวมาก
ขอกดปอดแล้วนะ
อ่าอีอีคาริสทูน
คลาสสิกทีมโนเวลเยอะกว่าฉันนะ
คาริสทูนนี่แน่เอาไปคนละดอก
เก่งมันไม่เก่งอ่ะ
กลับบ้านก่อนนะเนท
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
บูเลตไทม์
Turret plating will fall soon.
ใครสร้างหรอกอะอะไรมารองเท้าตีเหลว อยากมันๆจังเลยอ่ะ
ค่ะ
อย่านะเน็ต ตอนนี้ระวังมันมีคลาสสิก
มันโยมมังกรฮะสองตัวเลย
เออ ทำยังไงล่ะ
อืม
มันได้มาก่อนยัง
ไม่มันไม่ได้เอามังกรมันมาเอาเต่าฉัน
เต่างอยอะนะ
โอ้เน็ต
อืม เนี่ย อยากแกงนะแต่แบบ
เฮีย
Shut down.
อืมมันไปข้างบนวะ
An enemy has been slain.
เออเหยียบเห็ดตายป่ะ
โอ้ยไม่โดน
ขอมั่นหน่อยเป็นยังไง
ตุเด็กอาจารย์ไงคะตุเด็ก
จุดเด็กเงียบสงสัยพ่ออยู่อุ้ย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 ใจลูก
คุย ก็คุยได้
อ้าวแล้วมันมาอันติอะไรกูล่ะ
หลอดเลยร่างหายแล้วนะ
ไปแล้วฮะ
โอ้โหเนี่ย
An ally has been
โอ้ยคือมันมาอันติอะไรโดนฉันน่ะ
ในฉันเกลียดหล่อนจังเลย
เน็ต
อ่ะ
นี่อยู่ดีฉันก็เกลียดหล่อน
โอ้ อ๋อ ตรงนั้นสามตัว
โอ้โห
เกลียดน่ะ
มันมาถึงละ
คือมัน
คุณบอกว่าหายมันมาตีจะตายห่าแล้วถ้ามันหายจากเลนบอกเลยว่าหายเข้าใจไหมคะ
เข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ที่รักคะวางวอร์ดตรงนี้ด้วยค่ะอย่าไปลึกค่ะเดี๋ยวโดนมันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามาทางนี้
คาริสตาอื้อหือ
อันนี้ใช่ละ
เริ่มได้ดังใจเลยอ่ะ หงุดหงิดอ่ะ
เป็นไรคะ ฉันสิที่ต้องหงุดหงิดโดนอีเซตอันติไปเมื่อกี้
โอ้ย
อ๋อแล้วขี่จะมาตีทำไมเนี่ยตัวก็บาง
อ้าวคาริสตาเลยล้างหายไปแล้วกลับบ้านแน่
ใช่ฉันว่ามันเอามังกรอยู่
ๆเอออีเจก็หายแล้วอ่าแน่นอนมังกร
มังกรเปล่า
ยามก็หาย
เอ๋
เนี่ยมันมาเอามังกรอยู่มันมาเอามังกรอยู่มันมีวอร์ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอ้ย
มาและจ้า
An ally has been slain.
อ๋อ
แปดอ่า แหมมีการแนะนำด้วยนะเน็ตยิงธรรมดา
ถอยถอยถอย
เออสวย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 ละสวยละ
กลับไปช่วยเจลูกก่อน
รอเจโร่
อีเซตเนี่ยต้องตาย
เจ๊หนูมาช่วยแล้ว
โอ้โหพระนางหน่อเจ้าสดมาก
เน็ตไปเร็ว
เจโร่มันต้องแบบนี้มัน
โอ้โห
ไปทางนู้นพี่อมไปทางนู้น
ต้องแบบ
เน็ตไปนู่นแล้ว
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
เน็ตไปนู่นแล้ว
มันต้องสดแบบนี้
โอ๊ย
ต้องยิงตาย
เออ
อ่ะมันต้องเป็นของกูสิ
ฆ่าคาติ๊กต่อเลยฆ่าคาติ๊กต่อเลยเร็วอย่าให้มันเกิด
ไหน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 
อยากตายนะเน็ตที่ตีน่ะ เห็นแล้วน่ะ ครึ่งหลอด
น้องโอ้เอ้ยเจโร่มันต้องสดแบบนี้ค่ะถูกแล้วค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เองค่ะ
เอ๊ะ เอา Miss Fortune มาซับเจนนะ หรือว่าฉันเอา Miss Fortune มาซับโซน่าวะฮะ
หลอดร้านหลอดร้านคีฟสิ
จะเปิดโอกาสให้เธอรักคีไหม
ใช่ใช่
เน็ตกลับบ้านไปประมาณนั้นจะหมดแล้วนะ
อืม
ระวัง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 
เครือข่ายนรก ใครเดินเข้ามาคือตุย
ตาย
อืม แต่จะตั้งชื่อคลิปว่าเอา Miss Fortune มาซับโซน่าคอยดู
โอ้ไหวไหม ปิ้ว
โอ้ยตีธรรมดาไม่ได้
ถ้ากล้าเข้ามาไม่เอาไม่ดีกว่า
หาคิวต่อนิดนึงอ่ะ
กลับไปดันเลนก่อน
มาเครือข่ายนรกเข้ามาตุย
ว้าย
โอ้ไม่มีใครเข้ามาเลย
มันรู้ไงโอ
โดนโดน
วอร์ดไม่โดนจะวอร์ดตรงนี้ซะหน่อย
อยากได้ skin Miss Fortune แม่มดจังเลยอ่ะ
Rampage.
มาดามหลอดหมีป่ะ
อะไรนะ skin ไหน
Miss Fortune แม่มดอ่ะ
น้องโอมาช่วยฉันหน่อย
มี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  มีทั้งแม่มดแม่แม่มดเลยแม่มดสีทองฉันก็มี
มันจะเปิด
หลอดนี่มันแปด
มันจะเปิดขายป่ะ
แปด แปด
สวยเดนแม่มดสวยชอบ
มันจะเปิดขายไหมอ่ะ
เปิดขายฮาโลวีนตุลาเนี่ยแหละตุเอ้ยธันวาป่ะหรือตุลาเดือนไหนนะ
ว้าวหมดได้เลย
ฮาโลวีนอะตุลา
เดี๋ยวมันก็เปิดขาย
เย่
อ่ะไปเลยดีกว่า
คลาสสิกหายนะ
สองตัวอยู่นี่
อีคาริสตา
อาซีอยากตายใช่ไหมคะอุ้ยมีกระปาให้ด้วยนะของกัน
อืมคิดว่ากันได้เหรอ
ลายมากนะ
เจ๊เอาไงไม่รู้แต่เลนล่างหนูโดนโจมตี
Has destroyed.
กลับถิ่นฐานก่อนนะคะ
สู้สู้ไม่ได้ฉันก็ต้องเอาด้วยเล่ห์กลค่ะ
ความจะแตกแล้ว
แต่แล้วแหละป้อมอ่ะ
นี่
ที่เป็นน่าจะออกอันเมื่อกี้ก่อนนะ
เครือข่ายนรกค่ะ
เป็นไงล่ะคะน้องโอเห็นเห็นฉันโผล่นะ
เจดาบแดงเหรอ
ฟิวเอา
อันด้านซ้ายออกออกออก
ก่อนค่ะ
เห็นเห็นหน้าเงียบ
ด้านขวา
ได้เนี่ยได้ได้ได้
เงียบโผล่เงียบนะคะ
ดูฉันเห็นมันอยู่ตรงเนี้ยก็เลยแบบ
เก็บเห็ดคือตุย
เงียบ เงียบ
เออ
อ้าว
อะไรค่ะ
มาเร็วเนทฉันมีเท้าให้เลย
นี่มัน Miss Fortune support ชัด
อันตีดิฉัน
วิ่งค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าฉันเอา Miss Fortune มา support ต่างหาก
ๆฉันก็ support เหมือนกันเดียวจะเป็นป่าแต่ support
โอ้จะเป็น เอ ดี ซี support ฉันคือเซนนะไม่ใช่ฉันคือมิสฟอร์จูน
เนี่ยเกมนี้พี่ support ตั้งสามตัวโหไม่เป็นทางแพ้หรอก
อะไรอะไรอะไรโอ้ยเจรู้หู ลา
เฮ้ยกดผิดจะกดอันนี้
ลูกเกิดเริ่มเกินต้านละ
บอกเลยว่าเจรู้แบก
ขับปั๊ม
มันได้
ที่แบบหล่อนไม่หล่อนกระโดดหล่อนไม่ต้องใช้บ่อยก็ได้หล่อนเดินไปกระโดดหล่อนเอาไว้ใช้เข้าอย่างเดียวพอ
โอ้
โอเค
ไม่ต้องกดใส่คีย์เพราะว่ามันเพราะเดี๋ยวถ้าเรามันโผล่มันหนีไม่ได้
ตุ๊ดเด็กไปหาตุ๊ดเด็กดีกว่างอนหลังบ้านคนจีน
ปลาค่ะ
อ่าตัวเอี่ยวค่ะเจรู้
ตุ๊ดเด็กอยู่ด้วยฉันจะไปอยู่กับโซน่าแล้วเพราะโซน่ามันหลาย
อะไร
โซโซน่ามานี่แล้ว
มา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 แล้วอ่ะ
อยู่กับตุ๊ดเด็ก มาเร็วมามามัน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 อ่ะเดี๋ยวรอให้มันมันก่อน ข้ามเหีย ข้ามเหีย
ดึงดึง อะระเบิด
เออ
ใครมีวอร์ดไหมเอาวอร์ดวางตรงนี้ให้หน่อยดิ
ไม่วางเลยงอนงอน
น้องโอมีวอร์ดไหมคะ
เนี่ยโว้ย
ไปเร็วโอ้
ว้าวคาริต้า
อย่าทำนะ
ระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลังค่ะระวัง
เฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าสองตัว
คริเซนโด เออนั่นแหละเซตเออนั่นแหละนั่นแหละเซตแบบเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
อ้าว
โดนเห็ด
โอ้เนี่ยละลาฉันอ่ะจะแตก
อุตส่าห์อุตส่าห์กระโดดเข้าไปตีสวยๆโหโดนเห็นตายงงเลย
เฮ้ยไม่ไม่ต้องเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้เน็ตเมื่อกี้เน็ต
ไม่หมายถึงอีตัวนี้อีตัวที่มันตีอ๋ออ๋อเน็ตตี
เน็ตเน็ตตี งงอ่ะฉันตีแล้วมันตายเพราะเน็ตน้องโอ คิวด้วยไม่ได้
ไปโอ
ระวังเห็ดไม่ดีหรอกเจ๋
เดี๋ยว มาโอเดี๋ยวมันมันให้ต่อเอาเหมือนเดิมนะ
อ่ะไปไป
อ้าวสวัสดีค่ะเจลู
คนนี้ถ้าร้านหลอดโดนด่านะ
สบายดีไหมคะ
เน้นไหนเราลองโชว์อมินิหารร้านเจลูให้ดูหน่อย
เออก็ให้คลิปจะต้องมีคำด่าหมดแล้วแหละ
เรือบอกแรงมากนะหล่อน
โอ้อันตีสวยมากเน็ตอันตีหล่อนสวยมาก
โคตรสวยโคตรสวย
อันตีอย่างสวยค่ะ
โขนเลยอ่ะอุ้ยโขนแล้ว
ช่วยละค่ะมาฮิวก่อน
ไม่ชม
แต่วางเห็ด
เย้
ไม่ชวน
มาฉันขอกินไม่เอียด
ไม่ชมไม่ชมนางแล้วเดี๋ยวนางก็ตาย
ฮิวค่ะ
หนีหนี หนีดีกว่า ไม่รับคิวจากโซน่าค่ะงอนพอลาสองตัวแล้วแล้วแล้วลาที่ฟัง
เน็ตมานานหล่อนหมดแล้วคนกลับนะโดนคาซิกกระโดดทีเดียวตายเลยนะ
มาเลยค่ะพี่ค่ะพี่
เน็ตเน็ตเกมเนี้ยอย่าอยู่คนเดียวนะเพราะว่าคาซิกอะ damage มันแรงกับโตคนที่อยู่ตัวเดียว
อยู่กับอีโอดีกว่า
โอ้ อยู่ข้างหลัง
โอ้เจรู้เจรู้เจรู้
มาเร็ว
นี่แน่
ก็ได้นะว่าหนังคุณตี
โซ
เอาอัพ
โซน่าก็ร้านไวโซละ
ไปเร็วโอ
ลืม
อยู่กับโอแล้วมีความสุขไปเร็ว
อ๋อ ปัญหาเยอะนะอีเนสเนี่ย
<laughs>
อย่าให้เจลูตายนะตอนนี้เจลูอ๋อเจลูนางมีค่าหัวเยอะอยู่
ปกป้องเจลูก่อนปกป้องหม่อมแม่ก่อน
เซฟ ลูเซฟเจ
นี่แหละปกป้องหม่อมแม่อย่าทำหม่อมแม่
จริงๆจริงๆฉัน save น้องโอด้วย
อย่าทำหม่อมแม่ โอ้โห
เอาจริงอะ เรือบอกอะนะ ถ้าไม่สดจริงอะก็ไม่ตายเลยเพราะมันมันจับยากมากเลยบอกอะ
นี่แหละ
จับยากก็จะรู้
มาก
พริวป่ะพริวไหว
พริ้วไหวไหวเอาคนเล่นก็ต้องยิงพริ้วเหมือนกันไม่งั้นก็จะ โง่
อ่าไม่พริวก็จะง่อยไปเลย
จริงๆอะน้องโอดุมากเลยเกมเนี้ย
โอ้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 
เห็ดเทียม
อุ้ยโบนี่ฉันคิดว่าแบบมีใจที่ฉันออกมาจากศูนย์แล้วค่ะโบนี่
ระวัง ทีโม ทีโมดามเป็นตัวที่ damage เยอะเพราะว่าแบบว่า เห็ดมันปล่อยไว้เยอะได้
น้องโอระวังโดนขาติกกระโดดเข้ามา
น้องโอไปเลยค่ะตบ มันมันสู้อะไรหน่อยไม่ได้เลยมันโดนฉัน
อุ้ยเปล่า
ทีไหลเลยนะศูนย์สิบหนึ่งสิบ
อุ้ยเจ อีคาริสต้าอยู่ข้างหลังเจเห็นป่ะ
เหยียบเห็ดสิน่าจะเหยียบเห็ดสิ
ไหน
ล่อมันล่อมัน
ไม่เหยียบด้วยนะอู้โดนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเหยียบแล้วหนึ่งเหยียบเหยียบต้องตุย
ระวังคาริสต้านะ บอกตัวเองนี่แหละ
เคยเห็นคาซิก support ไหมคะ
โอ้โห หงายเลย
นี่คาริสต้าป่ะมันอยู่ตรงเนี้ย
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นคาสิกร้านไม่ทันนะคะ
ไม่
ร้าน
ลานไม่ทันอยู่แล้วฉันเปิดไงฉันไม่ support ค่ะ damage ฉันสู้น้องโอไม่ได้อยู่แล้วทอน อุ้ย เอาไม่ได้
ระวังคาริสต้าเข้าหลังมา อ่าคาริสต้าอยู่ตรงหน้า
นี่แน่
ต้องเจอพลัง
เอ๊ะตีเห็ดฉันมีใบไหม
ฉันเปิดเปิดให้เพื่อนค่ะให้เพื่อนเอาคิวไป
อ๋อ
ป้อมตี
ทุเรศ กดอันติหนีเลยนะคะคาริต้า
ป้อมตีค่ะ
อันติมันทำอะไรได้อ่ะ
ดึงเพื่อน
เลิศ คือฉันไม่ได้ทำอะไรเลย damage จะต้องแบบว่าน้อยมากๆแน่ๆเลยตาเนี้ย
ต้อง
น่า
น้อยก็โซ
แก้
จะแพ้
น่าเปล่า
ฉันว่าฉันว่าน้อยกว่าโซน่าเพราะว่าน้องโอมได้คิวไปสี่คิวแล้วค่ะ
คาริต้าคาริต้าหนูโดนฆ่าหนึ่งแม่คือหนูเลือดครึ่งหลอดลูก มามาครึ่งหลอดค่ะ ไม่เดี๋ยวเราต้องมาก่อน
ช่วงที่เก่งที่สุดมันจะรู้เลยบอกอะโซ่ที่เดียวแทนที่ตายสองพันกว่าโซ่อะ
หรอ
คิวหนึ่งคิวแล้ว
ว้าย
แลกด้วยความตายค่ะ
เรือบอกไปไหนนะเรือบอกได้เลย
อ้าว ทำไมฉันกดอัพไม่ได้
มันต้องเกิดมันต้องตื่นมาก่อนเกิดมาก่อน
อ๋อ เนี่ยทีมฉันคงชนะแล้วแหละ
จริงๆอาจจะไปอัพหนึ่งก็อัพหนึ่งเป็นตอนแรกก็ได้นะเพราะหนึ่งมันแรงมาก
เอ้ยก็ตอนแรกบนนี่บอกว่าให้อัพสามนำก่อนจะได้
ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วแต่ถ้ามันหน้ามันจะอัพ
เนสไม่มีไม่มีฮิวแล้วไม่มีฮิวแล้ว
ถอยแล้วน้องโอเสียค่าหัวแล้ว
อุ้ยอีโมเจ็บมากโอ้โห
โอ้โห เน็ตสวยมาก
อืม
กลับบ้าน
เน็ตช่วยน้องโอแบบสวยมากเลยเน็ตยิงบ้านค่ะเน็ตยิงบ้าน
ไปยิงบ้านเร็ว
นี่ก็แรงเนาะเรือบอก
damage จะต้องแบบน้อย
อ๋อ
รีบเหรอ
น้อยน้อยที่สุดอ่ะ
ยังไม่ได้ซื้อเมไตเลยนะ
ยังไม่ได้ซื้ออีเลวิฟายแคนนอนเลย
น้องโอมีใจคนที่ห้าจะแตกแล้วค่ะ
เวลาเล่นทีโม่หนูก็ชอบออกลิชเบนมาเพราะแบบ